สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมา เออ แนะนำลูกกระตาของแท้นะคะ ซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเรากำลังทำลอดช่องกันอยู่ค่ะ ประมาณสามชั่วโมงแล้วมั้งค่ะ อันนี้นะคะ เห็นพี่ซอฟเขาซื้อแบบนี้มาก็เลย ก็เลยลองดูบ้าง เป็นรุ่นโทลี่นะคะ โทลี่เจ็ดเจ็ดปีขึ้นไปถึงจะกินได้นะคะ อันนี้ก็โทลี่ แบบนี้มีคนซื้อกันเยอะ เห็นคนซื้อกันเยอะ เดี๋ยวจะลองแกะกินดู ถ้าเทียบของกับของปลอมแบบไม่มีอย.ค่ะ ไม่ต่าง ต่างกันมากเลยอะ โทลี่ เดี๋ยว แกะยากมาก เจ็บนิ้วเลยอะเพิ่งตัดเล็บมา ว้าย หอมนะคะ กลิ่นเหมือนฉีดยาเลย แกะไง แป๊บนึงนะคะ เห็นช่องว่างค่ะ แต่ คือตอนนี้จะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเค ได้แล้ว ว้าว นิ่มมากค่ะ ยุบลงไปเลยจับทีหนึ่ง ไส้เปรี้ยวจริงค่ะ ไส้สตรอเบอรี่